นะคะ
มาถึงประเด็นสำคัญที่หลายคนกังวลกันมากที่สุด นั่นคือเรื่องของคอเลสเตอรอลที่อยู่ในไข่ครับ เรามาทำความเข้าใจความจริงเกี่ยวกับคอเลสเตอรอลในไข่ให้ชัดเจนขึ้นครับ
ก่อนอื่นเลย เราต้องเข้าใจก่อนว่าคอเลสเตอรอลเป็นไขมันชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญต่อร่างกายอย่างยิ่งค่ะ ไม่ใช่ผู้ร้ายเสมอไป คอเลสเตอรอลเป็นส่วนประกอบสำคัญของเยื่อหุ้มเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกาย เป็นสารตั้งต้นในการสร้างฮอร์โมนหลายชนิด เช่น ฮอร์โมนเพศ วิตามินดี และน้ำดี ซึ่งจำเป็นต่อการย่อยไขมันค่ะ
ครับ และสิ่งที่สำคัญที่หลายคนอาจยังไม่ทราบคือ ร่างกายของคนเราสามารถสร้างคอเลสเตอรอลขึ้นเองได้ครับ โดยส่วนใหญ่แล้ว ตับของเราจะทำหน้าที่สร้างคอเลสเตอรอลเป็นหลัก ซึ่งมีปริมาณมากกว่าคอเลสเตอรอลที่เราได้รับจากอาหารเสียอีกครับ โดยเฉลี่ยแล้ว ร่างกายคนเราจะสร้างคอเลสเตอรอลประมาณ 80%ของคอเลสเตอรอลทั้งหมดในร่างกาย ส่วนที่เหลืออีกประมาณ 20%มาจากอาหารที่เรากินเข้าไปครับ
นั่นหมายความว่าการที่คอเลสเตอรอลในเลือดจะสูงหรือไม่สูงนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกินคอเลสเตอรอลจากอาหารเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การผลิตคอเลสเตอรอลของตับ และการตอบสนองของร่างกายต่อคอเลสเตอรอลในอาหาร ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่ะ
ย้อนกลับไปในอดีตครับ ประมาณช่วงปี 1960 ถึง 1970 วงการแพทย์และสาธารณสุขทั่วโลก มีความเชื่อว่าการบริโภคคอเลสเตอรอลจากอาหารสูงๆ โดยเฉพาะในไข่แดง จะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูงขึ้น และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดครับ ด้วยเหตุนี้จึงมีการแนะนำให้จำกัดการบริโภคไข่แดงอย่างเคร่งครัด เช่น ไม่เกิน 2-2 ฟองต่อสัปดาห์
แต่เมื่อเวลาผ่านไป มีการศึกษาและงานวิจัยขนาดใหญ่จำนวนมากเกิดขึ้นค่ะ โดยเฉพาะในช่วง 20-30 ปีที่ผ่านมา ซึ่งงานวิจัยเหล่านี้ได้ให้ข้อมูลเชิงลึกที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ทำให้ความเชื่อเดิมๆ ต้องถูกทบทวนและปรับเปลี่ยนไปค่ะ
ครับ จากงานวิจัยล่าสุดจำนวนมาก โดยเฉพาะการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ Meta Analysis พบว่าสำหรับคนส่วนใหญ่ที่มีสุขภาพดี การบริโภคคอเลสเตอรอลจากอาหารในปริมาณปกติ ไม่ได้ส่งผลให้ระดับคอเลสเตอรอลรวม หรือคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี LDLC ในเลือดสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับ
นั่นหมายความว่าสิ่งที่งานวิจัยเหล่านี้ค้นพบก็คือ ร่างกายของเรามีกลไกการควบคุมที่ซับซ้อนค่ะ เมื่อเรากินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงเข้าไป ตับของเราจะปรับลดการสร้างคอเลสเตอรอลลง เพื่อรักษาสมดุลของระดับคอเลสเตอรอลในเลือดให้คงที่ค่ะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไม คนส่วนใหญ่จึงไม่รับผลกระทบจากการบริโภคไข่ในปริมาณปกติค่ะ
นอกจากนี้งานวิจัยยังชี้ให้เห็นว่า สิ่งที่มีผลต่อระดับคอเลสเตอรอลในเลือดมากกว่าคอเลสเตอรอลจากอาหาร ก็คือไขมันอิ่มตัว saturated fat และไขมัน trans fat ที่มักพบในอาหารแปรรูป เนื้อสัตว์ติดมัน ผลิตภัณฑ์จากนมที่มีไขมันสูง และอาหารทอดต่างๆ ครับ ไขมันเหล่านี้ต่างหากที่ไปกระตุ้นให้ตับสร้างคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี LDLC เพิ่มขึ้น และลดคอเลสเตอรอลชนิดดี HDL ลง ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงหลักของโรคหัวใจและหลอดเลือดครับ
ในส่วนของคอเลสเตอรอลชนิดดี HDLC และคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี LDLC ซึ่งหลายคนคุ้นเคยกันดีนะคะ ไข่มีส่วนช่วยในเรื่องนี้ด้วยค่ะ งานวิจัยบางชิ้นพบว่า การบริโภคไข่เป็นประจำ อาจช่วยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดดี HDLC ได้ ซึ่ง HDLC มีบทบาทสำคัญในการขนส่งคอเลสเตอรอลส่วนเกินออกจากหลอดเลือด กลับไปที่ตับเพื่อขับทิ้ง จึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดหลอดเลือดตีบตันได้ค่ะ
ดังนั้นสรุปได้ว่าความกังวลเรื่องคอเลสเตอรอลในไข่ ที่เคยเป็นประเด็นใหญ่มานานหลายสิบปีนั้น ได้รับการคลี่คลายแล้วครับ ว่าสำหรับคนส่วนใหญ่ที่มีสุขภาพดี การบริโภคไข่ในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ได้เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูงขึ้นจนน่ากังวลครับ